เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิต แบกเป้ขึ้นเขาเข้าถ้ำลงน้ำล่องแก่ง เป็นการผจญภัยที่ไม่ควรพลาดสำหรับนักท่องเที่ยวสายลุย ที่หลงใหลในมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ landscape ที่สวยงามและอากาศบริสุทธิ์ ที่นี่คืออุทยานธรณีโลกสตูล พื้นที่รวมแหล่งธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยาและวัฒนธรรมระดับโลก ที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกแห่งเดียวในไทย ในสื่อวีดิทัศน์นี้ท่านจะได้พบกับการแนะนำเส้นทางท่องเที่ยว Satun Karst Wonderer Trail คือหนึ่งใน 6 เส้นทางท่องเที่ยวที่จะพาทุกท่านไปพบกับภูมิประเทศแบบคาร์สต์ของเทือกเขาหินปูน ที่เริ่มสะสมตัวตั้งแต่เมื่อประมาณ 450 ล้านปีก่อน ในยุคออโดวิเชียน มาพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ในขุนเขาป่าใหญ่ ตามรอยทะเลดึกดำบรรพ์สตูลกัน สถานที่แรกสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวเส้นทางนี้ต้องแวะมาเพื่อเติมความรู้ความเข้าใจในแหล่งท่องเที่ยว ก่อนไปพบความอัศจรรย์ทางธรรมชาติของจริง คือแหล่งเรียนรู้ธรณีวิทยา โดยกรมทรัพยากรธรณี ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าพนอำเภอมะนัง ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวทางธรณีวิทยาของแหล่งท่องเที่ยว ในเส้นทาง Satun Karst Wonderer Trail ทั้งหมด ท่านจะได้รู้ธรณีประวัติของผืนแผ่นดินนี้ จนมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอย่างในปัจจุบัน จากน้องๆยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนบ้านป่าพน ที่จะมาทำหน้าที่บรรยายบอกเล่าเรื่องราวชุมชนตัวเองได้อย่างน่าประทับใจ หลังจากที่เราไปชมแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ในทางทฤษฎีกันแล้ว ภูเขาด้านหลังของแหล่งเรียนรู้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ และหินรูปร่างแปลกตา ที่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตแรกบนโลก ที่ช่วยผลิตออกซิเจนให้แก่โลกในยุคดึกดำบรรพ์จึงไม่ควรพลาดกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติบ้านป่าพน จุดเด่นของเส้นทางนี้ท่านจะได้พบกับความสวยงามและอลังการของหินปูน ที่มีลักษณะเป็นลอนเว้า เรียงชั้นซ้อนกัน มันคือโครงสร้างหินแบบสโตมาโตไลท์ที่เกิดจากไซยาโนแบคทีเรีย หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่อยู่ในยุคออโดวิเชียน อายุประมาณ 488 ล้านปีก่อน สามารถมองเห็นรูปร่างแปลกตาตามจินตนาการ ระหว่างเดินบนเส้นทางนี้ นอกจากความอลังการของหินที่พบ ท่านยังได้พบกับต้นทองบึ้งและป่าดิบชื้น Tropical Rainforest ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบริเวณนี้อีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวต่อมาเราจะพาท่านเดินทางไปยังถ้ำภูผาเพชร อำเภอมะนัง อีกหนึ่งความอลังการที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ ด้วยการกระทำของน้ำฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน เป็นตัวทำละลายหินปูน รังสรรค์ให้เกิดโพรงถ้ำและประติมากรรมภายในถ้ำได้งดงามน่าอัศจรรย์ รวมทั้งมีเรื่องราวในอดีตจากหลักฐานในถ้ำภายในถ้ำเราจะพบประติมากรรมถ้ำ หินงอกหินย้อย หินน้ำไหล ม่านหินย้อยที่มีขนาดใหญ่ และพบจำนวนมาก ทำให้ประทับใจเมื่อแรกเห็นในทันที โดยภายในประกอบด้วยโถงถ้ำขนาดน้อยใหญ่ไม่ต่ำกว่า 20 ห้องโถง ผนังถ้ำบางบริเวณยังพบโครงสร้างสโตโลไลท์ คือรอยแนวฟันในหินปูน เป็นผลจากแรงกดอัดและแรงดันของสารละลายในขณะที่เกิดการก่อตัวใหม่ มีลักษณะหยักคล้ายรอยฟัน ซึ่งเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่า หินปูนบริเวณถ้ำภูผาเพชรนี้มีอายุอยู่ในช่วงยุคออร์โดวิเชียน หรือเมื่อประมาณ 488 ล้านปีมาแล้ว อีกจุดที่โดดเด่นในถ้ำซึ่งพลาดไม่ได้คือ ลานแสงมรกตจะมีแสงธรรมชาติสาดส่องผ่านหน้าต่างถ้ำมากระทบกับหินที่มีสีเขียวทำให้ลานกลางห้องเป็นสีมรกตสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี อาทิเครื่องปั้นดินเผา และกระดูกมนุษย์ยุคโบราณ บ่งบอกถึงการเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ความงดงามดุจภาพวาดที่มาพร้อมกับความสดชื่นของธรรมชาติ เมื่อได้อยู่ท่ามกลางน้ำตกวังสายทอง ที่เกิดจากสายน้ำไหลมาจากภูเขาหินปูนด้านบนน้ำตก มีทำนบลดหลั่นสวยงามหลายชั้น จากการพอกพูนของหินปูนฉาบเคลือบเป็นชั้นๆ ทับถมไปเรื่อยๆ ตามการไหลของน้ำ ซึ่งทางธรณีวิทยาจะเรียกการเกิดน้ำตกลักษณะนี้ว่า ทูฟา เป็นหินปูนที่เกิดในน้ำจืด เกิดจากการระเหยของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในสารละลายแคลเซียมคาร์บอเนตความเข้มข้นสูง ทำให้เนื้อหินมีลักษณะเป็นรูพรุน มักเกิดบริเวณน้ำพุ ถ้ำ หรือลำธาร ซึ่งทำให้เป็นสีเหลืองทอง จึงเป็นที่มาของชื่อ น้ำตกวังสายทอง ในพื้นที่ใกล้น้ำตกยังมีกิจกรรมผจญภัยสุด extreme คือกิจกรรมล่องแก่งวังสายทอง นักท่องเที่ยวสามารถเลือกใช้บริการท่องเที่ยวโดยชุมชนวังสายทอง สามารถเลือกระยะทางในการล่องแก่งได้ตามความสมัครใจ ตั้งแต่ 8-10 กิโลเมตร เป็นการใช้เรือคายักพายไปตามคลองละงู ที่อาจจะต้องพบกับช่วงน้ำเชี่ยว และกองหินที่โผล่พ้นขึ้นมา ซึ่งสร้างความน่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย โดยล่องไปตามเส้นทางลำน้ำที่มีความคดเคี้ยว ภายใต้ร่มไม้น้อยใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ และบางช่วงของเส้นทาง สามารถหยุดแวะเล่นน้ำให้คุณได้สัมผัสความเย็นฉ่ำของสายน้ำและความสงบของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ แหล่งท่องเที่ยวมีกิจกรรมผจญภัยอยู่ถัดไปไม่ไกล คือเส้นทางพายเรือลอดถ้ำเจ็ดคต เป็นการท่องเที่ยวที่ต้องพายเรือคายักโดยผู้นำทางที่เชี่ยวชาญ สามารถเข้าได้2ทาง ได้แก่ฝั่งล่องแก่งวังสายทองและฝั่งล่องแก่งถ้ำเจ็ดคต ซึ่งถ้ำเจ็ดคตทางธรณีวิทยาเรียกว่าถ้ำฐานลอดยาว 760 เมตร เป็นการไหลของคลองลำโลนทางตะวันออกไปเชื่อมกับคลองละงูทางฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายอุโมงค์ผันน้ำมีขนาดกว้าง 18-47 เมตร เพดานถ้ำสูง 3-50 เมตร และการคดเคี้ยวของโถงถ้ำยังพบประติมากรรมถ้ำที่โดดเด่นทั้งสิ้น 7 โค้ง ที่สามารถจอดเรือแวะชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ พร้อมกับเรียนรู้การเกิดทางธรณีวิทยาได้น่าสนใจดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 บัวคว่ำพบเป็นหินน้ำไหลลักษณะคล้ายบัวคว่ำข้อที่ 2 หัวสิงโต พบเป็นหินน้ำไหลลักษณะเป็นก้อนคล้ายหัวสิงโต ข้อที่ 3 ม่านเพชร พบเป็นม่านหินย้อยสีขาวและสีน้ำตาลอ่อน เมื่อส่องแสงไฟไปกระทบ จะเห็นประกายระยิบระยับเหมือนม่านเพชร ข้อที่ 4 ลานกุหลาบหิน มีลักษณะทำนบหินปูนขนาดเล็ก หรือกาวเออร์เชื่อมต่อกันบนพื้นคล้ายกลีบกุหลาบ และภายในยังพบไข่มุกถ้ำเป็นเม็ดที่สวยงาม ข้อที่ 5 ส่องนภาพบเป็นหน้าต่างถ้ำ ในเวลากลางวันแสงแดดสาดส่องผ่านทำให้เกิดลำแสง ส่องลงมาที่ลำน้ำในถ้ำอย่างสวยงาม ข้อที่ 6 ประติมากรรมพระพุทธรูป พบหินน้ำไหล ลักษณะคล้ายพระพุทธรูปในทางด้านบน และด้านล่างพบซากดึกดำบรรพ์นอติลอย และหอยฝาเดียวในหินบริเวณผนังถ้ำเป็นหลักฐานบ่งบอกอายุของหินว่าอยู่ในช่วงยุคออเดอวิเชียน และเมื่อพายเรือผ่านข้อที่ 6 จะเข้าสู่ข้อที่ 7 เมื่อเห็นแสงจากปากทางออกถ้ำเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย สร้างความตื่นตาตื่นใจในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ให้แก่นักท่องเที่ยวทุกท่านที่ได้เห็น นอกจากนั้นในพื้นที่อำเภอมะนังซึ่งเป็นป่าดิบชื้นภูเขาสูงใหญ่ยังมีชาวมานิหรือชนพื้นเมืองดั้งเดิมอาศัยอยู่ ชาวมานิมีภูมิปัญญาการดำรงชีวิตในป่าและวิถีชีวิตที่ควรค่าต่อการศึกษา การหาสมุนไพรจากป่าเพื่อใช้ในการรักษาโรค การอพยพโยกย้ายไปตามแหล่งอาหาร และการหาของป่ามาเป็นอาหาร ซึ่งยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมจนมาถึงปัจจุบัน อีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด คือบ้านพิพิธภัณฑ์รากไม้ของคุณลุงประเสริฐคงทวี ที่ขุดรากไม้ที่ฝังอยู่ในที่ดิน ซึ่งมีอยู่จำนวนมากมาประดิษฐ์เป็นเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง โดยคงสภาพเดิมของตอไม้และรากไม้ให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อเก็บสะสมไว้ให้คนรุ่นหลังที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้ และนี่คือ Satun Karst Wonderer Trail ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 เส้นทางท่องเที่ยวภายในอุทยานธรณีโลกสตูลที่พลาดไม่ได้ กับการผจญภัยครั้งใหม่ในขุนเขาป่าใหญ่ ตามรอยทะเลดึกดำบรรพ์สตูล